อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม เมื่อก่อนที่ข้าพเจ้าอายุยังน้อยนะคะ แล้วก็ เราก็ไม่ใช่คนที่จะสมบูรณ์แบบหรือดีไปหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นจะมีผู้ใหญ่ที่เขาจะเตือนด้วยความหวังดีว่าเราควรจะเปลี่ยนนิสัยของเราเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ แต่ตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเราต่อต้าน ยิ่งใครมาบอกว่าเราไม่ดีตรงไหน หรือพยายามให้เราแก้ไขเนี่ย เราจะยิ่งต่อต้านนะคะ ซึ่งข้าพเจ้าเคยเห็นคนที่เป็นแบบนี้เยอะนะคะ คือเวลาที่ถูกเตือนว่าตรงเนี้ยมันไม่ดีนะ คุณควรจะเปลี่ยนแปลง แต่เขากลับรู้สึกว่าก็ฉันก็เป็นแบบนี้แหละ ฉันเป็นตัวของตัวเอง ฉันจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงหรอกนะคะ พี่น้องข้าพเจ้าอยากบอกว่าความคิดเหล่านั้นมันทำให้เราเนี่ยหยุดการพัฒนานะคะ แล้วก็ยังเก็บนิสัยแย่ๆไว้ด้วย แต่คนที่ฉลาดเนี่ยจะฟังคำแนะนำนะคะ เพราะว่าถ้าเราดีแล้วเนี่ยก็จะไม่ต้องมีคนเตือนนะ แต่ถ้าเราถูกเตือนก็แสดงว่ามันมีจุดที่ว่าเรายังไม่ดี เพราะฉะนั้นเราควรเปลี่ยนแปลงทัศนคตินะว่าคนที่เตือนเรา เราสำรวจตัวเองว่าเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ถ้าเราเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะแก้ไขนิสัยของเรานะคะ ให้มันดีนะคะ ให้ มันชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ เช่นเดียวกันเมื่อเราเข้ามาอยู่ในร่มพระคุณของพระเจ้า มาเป็นลูกของพระเจ้า อาจารย์เปาโลได้บอกเรานะว่าอย่าทำตามอย่างคนในยุคนี้หรือคนในโลกนะ แต่เราต้องรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของเราจะเปลี่ยนใหม่นะเพราะว่านิสัยบางอย่างขัดขวางพระพรของพระเจ้านะคะ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องเปลี่ยนนิสัยของเราซึ่งการเปลี่ยนนิสัยเนี่ยสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนก่อนก็คือทัศนคติความคิดของเรานะคะ เมื่อความคิดของเราเปลี่ยนการกระทำของเราก็จะเปลี่ยนไปตามอัตโนมัตินะคะ แต่อาจจะมีคนถามว่าอ้าวแล้ว เราจะเปลี่ยนเป็นแบบไหนล่ะที่จะเป็นสิ่งที่ดีนะพี่น้องพระวจนะของพระเจ้าได้บอกเราไว้ทั้งหมดว่าเราควรจะมีนิสัยอย่างไรนะคะพี่น้องดูผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะว่ามีอะไรบ้างแล้วสิ่งเหล่านั้นแหละคือการเปลี่ยนแปลงที่พระเจ้าพอพระทัยนะคะเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนแปลงตามพระวจนะของพระเจ้าและเมื่อเราเปลี่ยนแปลงพี่น้องมันจะเป็นพระพรเท่านั้นนะเมื่อข้าพเจ้าเปลี่ยนแปลงตัวเองทำให้เห็นว่านิสัยเก่าๆของเราเนี่ยมันขวางกั้นพระพรของพระเจ้ามากนะแต่เมื่อเรายอมเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ โดยที่ไม่มีอีโก้ไม่มีคำว่าแบบฉันเป็นของฉันอย่างนี้ฉันจะไม่เปลี่ยนแต่คุณต้องเปลี่ยนเพื่อฉันมันไม่มีคำนั้นนะพี่น้องยิ่งเราเปลี่ยนตัวเองมากเท่าไหร่นะคะเราจะเป็นคนที่ดีขึ้นมาก เท่านั้นนะเราจะดีพร้อมรอบคอบมากเรื่อยๆนะคะพระเจ้ามีน้ำพระทัยให้เราเนี่ยดีพร้อมรอบคอบแล้วก็ไม่มีตำหนิเลยนะคะเมื่อเราไม่มีตำหนิยิ่งเราตำหนิน้อยเท่าไหร่นะมันก็จะไม่มีอะไรขวางกั้นพระพรของพระเจ้าเพราะฉะนั้นนะพี่น้องเริ่มต้นถ้าหากมีใครเตือนเรานะว่าเราควรจะเปลี่ยนนิสัยบางอย่างพี่น้องถ่อมใจที่จะน้อมรับสิ่งนั้นนะคำเตือนของคนอื่นนะคะอย่ารู้สึกว่าถูกว่าอย่ารู้สึกว่าฉันดีพร้อมนะเพราะว่าไม่มีใครที่ดีพร้อมนะแต่เราต้องคอยเปลี่ยนแปลงแล้วก็ควบคุมตัวเองอยู่เสมอให้เราอยู่ในรูปแบบของความดีพร้อมรอบคอบนะคะแบบที่พระเจ้าได้ทรงวางไว้นะเพราะฉะนั้น เราต้องเปลี่ยนทัศนคติของเรานะคะแล้วขอบคุณคนนั้นที่เขาช่วยเตือนเพราะว่าหวังดีเขาอยากให้เราเป็นผู้ที่ดีพร้อมรอบคอบนะคะเราอาจจะมองว่าอุ๊ยคนที่เตือนเนี่ยก็ยังทำไม่ได้เลยนะคะอย่าไปมองคนอื่นนะพี่น้องแต่เราโฟกัสที่ตัวเองว่าเราจะพร้อมในการที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจของเราทุกอย่างที่จะ เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะมีบุคลิกภาพใหม่ที่จะมีนิสัยใหม่แต่ตามที่พระเจ้าอยากให้เราเป็นนะคะเพราะฉะนั้น เราควรจะขอบคุณพระเจ้าแล้วขอบคุณคนนั้นนะคะเพราะว่าทุกการเปลี่ยนแปลงจะนำไปสู่พระพรนำไปสู่การที่เราจะเป็นคนที่ดีแล้วก็สมบูรณ์แบบมากกว่าเดิมนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ